เหตุการณ์ที่ทุกคนคิดว่าเป็นแค่การทรมานเมีย แต่กลับกลายเป็นการเปิดโปงความจริงที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน ผู้หญิงท้องแก่ที่ถูกมัดกลางแดด ไม่ใช่เหยื่อที่อ่อนแออย่างที่ใครคิด เพราะอีกไม่กี่นาทีต่อมา สิ่งที่ทุกคนเห็นในไลฟ์สด จะเปลี่ยนชีวิตทุกคนไปตลอดกาล เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การนอกใจ แต่มันคือความลับดำมืด ที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านต้องเงียบสนิท ถ้าคุณคิดว่ารู้ตอนจบแล้ว คุณคิดผิดลมร้อนพัดฝุ่นทรายกระแทกหน้า หญิงท้องแก่ถูกลากไปที่ต้นไม้ใหญ่กลางทุ่ง เสียงร้องขอชีวิตสั่นสะท้านกลางแดด ผิวหนังของเธอแสบเพราะแสงแดดที่ร้อนจัด ผู้ชายที่เคยสัญญาว่าจะดูแลเธอยิ้มอย่างเลือดเย็น เขามัดเธอด้วยเชือกหนา มือของเธอสั่นระริกเพราะทั้งเจ็บและตกใจ เธอแทบหายใจไม่ออก ผู้หญิงอีกคนยืนข้างเขาด้วยรอยยิ้มแห่งความสะใจ ทั้งคู่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไลฟ์สด เสียงหัวเราะของพวกเขาชัดจนแทงหัวใจ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความกลัว ผู้คนในไลฟ์ต่างส่งเสียงเชียร์ แสงแดดแผดเผาไปทั่วร่างของหญิงท้อง เหงื่อไหลผ่านแก้มอย่างช้าๆ เธอรู้สึกเหมือนโลกกำลังพังลงตรงหน้า แต่ที่ไกลออกไป มีสายตาคู่หนึ่งจ้องอยู่ หัวใจของคนคนนั้นเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอคือแม่ของหญิงท้องแก่คนนั้น เสียงหัวใจแม่เต้นจนแทบไม่ได้ยินอย่างอื่น เธอเห็นทุกอย่างในหน้าจอ ความโกรธไหลเข้ามาแทนความตกใจ มือของเธอกำแน่นจนเส้นเลือดปูด ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยสิ่งเดียว ความตั้งใจที่จะหยุดความเลวร้ายทั้งหมดนี้ แม่ไม่สนใจว่าแดดจะแรงเพียงใด ไม่สนใจว่าคนในไลฟ์จะพูดอะไร ในขณะเดียวกัน ท้องฟ้าเริ่มมืดลงอย่างประหลาด ลมแรงพัดเข้ามาอีกครั้ง ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่าง หญิงท้องแก่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง เธอหลับตาแน่น เสียงหัวใจลูกในท้องเต้นเร็ว ความเจ็บแผ่ซ่านทั่วร่าง เสียงของผู้ชายยังคงดังลั่น เขาคิดว่าไม่มีอะไรหยุดเขาได้ แต่มีบางอย่างกำลังเข้ามาใกล้ทีละน้อย ทีละน้อยมากขึ้นเรื่อยๆลมเริ่มหอบเอาฝุ่นทรายลอยขึ้นสู่ฟ้า ดวงอาทิตย์ส่องลงมาจนพื้นดินร้อนระอุ กลิ่นดินไม่คละคลุ้งในอากาศ หญิงท้องแก่หายใจลึกอย่างยากลำบาก แม่เดินเข้าใกล้ทุ่งด้วยจังหวะที่มั่นคง เสียงรองเท้าของเธอเหยียบพื้นจนเกิดเสียงกรอบแกรบ สายตาไม่ละจากภาพเบื้องหน้า ทุกก้าวเต็มไปด้วยความโกรธและความเป็นห่วง ผู้ชายยังยิ้มอยู่หน้ากล้อง เขาหันโทรศัพท์ให้ผู้ชมดูหญิงท้องที่ถูกมัด คำพูดของเขาเต็มไปด้วยการเยาะเย้ย เสียงของชู้หัวเราะพร้อมกันอย่างสะใจ หญิงท้องรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลลงมาบนแก้ม มันผสมกับน้ำตาและฝุ่น ทำให้เธอมองเห็นภาพเบลอ แต่เธอพยายามเงยหน้าขึ้น แม่หยุดยืนอยู่ไม่ไกล เธอมองลูกสาวที่กำลังถูกทรมาน ดวงตาของแม่แดงก่ำ ลมหายใจของเธอหนักขึ้นเรื่อยๆลมแรงพัดจนต้นไม้สั่นไหว สายเชือกที่มัดหญิงท้องแน่นเริ่มขยับ เสียงครวญครางของเธอดังก้องในทุ่ง เธอรู้ว่ามีคนกำลังมา ผู้ชายและชู้ไม่ทันสังเกต พวกเขากำลังสนุกกับการไลฟ์ หัวเราะเสียงดังอย่างไม่รู้สึกผิด ผู้ชมบางคนส่งข้อความเร่งเร้าให้ทำร้ายหนักขึ้น แม่ยกมือขึ้นลูบหน้าตัวเอง เธอสูดลมหายใจเข้าอีกครั้งอย่างนิ่ง ความเงียบระหว่างหัวใจกับความโกรธกำลังเปลี่ยนเป็นพลัง เธอเดินต่อไปแบบไม่ลังเล หญิงท้องเริ่มร้องเรียกเสียงเบา เธอไม่รู้ว่าเสียงนั้นออกจากปากได้อย่างไร แต่แม่ได้ยินชัดเจนกว่าใคร เหมือนเสียงนั้นดังขึ้นมาในหัวของเธอโดยตรง ผู้ชายหันหน้ามาทางลม เขาขมวดคิ้วเมื่อเห็นเงาคนกำลังใกล้เข้ามา ภาพในจอไลฟ์สั่นไหวเล็กน้อย ชูหันไปมองอย่างไม่พอใจ แม่หยุดตรงกลางระยะห่างเพียงไม่กี่เมตร เธอจ้องตาผู้ชายด้วยสายตาที่ไม่หวั่นไหว ไม่มีคำพูดจากเธอ มีเพียงความนิ่งที่หนักกว่าเสียงร้องไห้ของลูกสาว หญิงท้องมองแม่อย่างมีความหวัง ริมฝีปากของเธอสั่น ลมหายใจหอบ เธอรู้ว่าแม่อยู่ตรงนี้แล้ว แต่ในขณะที่ทุกอย่างเงียบและหนักอึ้ง เสียงบางอย่างดังมาจากหลังต้นไม้ใหญ่ เหมือนเสียงก้าวเท้า เหมือนเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังเข้าใกล้ช้าๆ ดวงตาของแม่และหญิงท้องมองไปยังที่เดียวกัน ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ฝุ่นทรายหมุนวนรอบพื้นดิน จนผู้ชายต้องยกมือขึ้นบังหน้า เสียงก้าวเท้าใกล้เข้ามา ใกล้ขึ้นอีก และใกล้ขึ้นอีก จนทุกคนเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติ เงาที่ทอดยาวบนพื้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้น มันไม่ใช่เงาของแม่ และไม่ใช่เงาของผู้ชายคนนั้น หญิงท้องรู้สึกถึงบางอย่างที่กดดันกลางอก เหมือนลมหายใจของโลกกำลังหยุดลง อากาศเริ่มเย็นลงอย่างกระทันหัน แม้แดดยังส่องลงมาเต็มแรง แม่หรี่ตามองไปยังต้นทางของเสียง เธอเห็นคนอีกคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามา ท่วงท่าของเขาหนักแน่น สายตาของเขาเย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง ผู้ชายที่ถือโทรศัพท์ชะงัก เขาหยุดพูดทันที ปากที่เคยยิ้มเริ่มแข็งค้าง กล้องในมือสั่นเล็กน้อย ผู้ชมในไลฟ์เริ่มถามว่าเกิดอะไรขึ้น เสียงข้อความเด้งขึ้นเต็มหน้าจอ แต่ไม่มีใครตอบ ไม่มีใครขยับแม้แต่คำเดียว แม่จ้องชายแปลกหน้าคนนั้น เธอจำได้ทันที ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลเก่า ราวกับผ่านเหตุการณ์โหดร้ายมาก่อน ลมหายใจหนักขึ้นในทุกก้าวที่เขาเดิน รองเท้าบูทต่อเหยียบดินดังชัดในความเงียบ เขามองตรงไปที่หญิงท้อง แล้วหันไปมองผู้ชายที่มัดเธอ ผู้ชายเริ่มพูดตะกุกตะกัก แต่ไม่มีคำไหนออกมาเป็นประโยค หน้าเขาซีดลง และมือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่นแรงกว่าเดิม แม่เห็นแววตาของชายแปลกหน้า มันเต็มไปด้วยความโกรธที่เงียบงัน ความเย็นชาในแววตานั้นทำให้ผู้หญิงที่เป็นชู้ถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ลมยังคงพัดแรง เสียงฝุ่นทรายตีเข้ากับร่างของทุกคน หญิงท้องหลับตาแน่น เธอได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองดังในหู ชายแปลกหน้าหยุดยืนตรงหน้าพวกเขา เขาไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาของเขาบอกทุกอย่างได้มากกว่าคำพูด ผู้ชายที่ทำร้ายหญิงท้องถอยหลังหนึ่งก้าว โทรศัพท์หลุดจากมือ ตกลงพื้นอย่างไร้เสียง ชูรีบดึงชายคนนั้นไว้แต่เขาไม่สนใจ แม่มองภาพตรงหน้าโดยไม่ขยับ เธอไม่กลัว และไม่ลังเลแม้เพียงเสี้ยววินาที หญิงท้องมองไปยังแม่ มือของเธอพยายามจะเอื้อมไป แม้เชือกจะแน่นจนเลือดไหล แต่แม่เห็นทุกความเจ็บปวดในสายตานั้น ชายแปลกหน้าค่อยๆก้มลง หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขามองหน้าจอ แสงสะท้อนของมันสว่างบนใบหน้าเขา เขากดปุ่มหยุดไลฟ์ แล้วเงยหน้ามองผู้ชายด้วยสายตาเดิม สายตาที่เต็มไปด้วยความหมายว่าทุกอย่างกำลังจะเริ่มต้นจากตรงนี้ผู้ชายถอยหลังไปอีกหนึ่งก้าว เหงื่อไหลลงข้างแก้ม เขามองชายแปลกหน้าด้วยสายตาหวาดระแวง เสียงลมหายใจของเขาหนักและสั่น ชูยืนเกาะแขนผู้ชายอย่างหวาดกลัว เธอมองชายแปลกหน้าเหมือนเห็นปีศาจ ริมฝีปากของเธอสั่นจนพูดอะไรไม่ออก แววตาของเธอเริ่มมีความเสียใจผสมอยู่ ชายแปลกหน้าหันไปมองหญิงท้อง สายตาของเขาอ่อนลงเพียงเล็กน้อย เขาเห็นความเจ็บปวดของเธอ เห็นความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ในลมหายใจ แม่มองชายแปลกหน้าด้วยสายตารู้จัก ความทรงจำบางอย่างแล่นวาบในหัว ชื่อของเขาดังก้องในใจเธอ คนที่เคยสาบานว่าจะไม่กลับมาอีก ผู้ชายที่ก่อเหตุเริ่มเอ่ยเสียงเบา เสียงของเขาแตกพร่า เหมือนพยายามอธิบายแต่ไม่มีคำใดสมเหตุผล เขาพูดทั้งที่สายตายังไม่ละจากชายแปลกหน้า ลมพัดผ่านแรงขึ้นอีกครั้ง กลิ่นดินและฝุ่นอบอวลไปรอบตัว เสียงใบไม้เสียดสีกันดังชัด เหมือนโลกกำลังฟ้องถึงความผิดของพวกเขา ชายแปลกหน้าเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ เขาเอื้อมมือไปจับเชือก ปลายนิ้วของเขาสัมผัสกับปมเชือกที่แน่น หญิงท้องสะดุ้งแต่ไม่ถอย มือของเขาเริ่มคลายปมเชือก ช้าและหนักแน่น สายตาของทุกคนจับจ้องอยู่ที่ปลายนิ้วของเขา ความเงียบเข้าปกคลุมทุกเสียง แม่ยืนมองโดยไม่กระพริบตา หัวใจของเธอเต้นช้าและหนัก เหมือนเวลาหยุดลงตรงนั้น เหมือนทุกคนรอคอยบางสิ่งที่จะเกิดขึ้น ผู้ชายที่ทำร้ายหญิงท้องเริ่มก้าวเข้ามา เขาพยายามหยุดชายแปลกหน้า แต่ดวงตาของแม่หันมาจ้องเขา เพียงสายตาเดียวก็ทำให้เขาหยุดนิ่ง เชือกเส้นแรกหลุดออก หญิงท้องหายใจได้สะดวกขึ้น เธอรู้สึกถึงเลือดที่เริ่มไหลเวียนกลับมาที่แขน แต่ยังพูดอะไรไม่ออก ชูพยายามเรียกผู้ชายคนนั้นเบาๆ เสียงของเธอสั่นจนแทบฟังไม่เป็นคำ เธอเริ่มถอยหลังทีละนิด ราวกับรู้ว่าบางอย่างใหญ่กว่ากำลังจะมาถึง ชายแปลกหน้ามองเชือกเส้นสุดท้าย มือของเขาหยุดนิ่ง เหมือนลังเลชั่วขณะ แล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมองแม่อีกครั้ง สายตาของทั้งสองเจอกัน ไม่มีคำพูด ไม่มีเสียง มีเพียงบางอย่างที่เคลื่อนไหวในบรรยากาศ ลมสงบลงชั่วครู่ เสียงฝุ่นและใบไม้หยุดเคลื่อนไหว ทุกสิ่งนิ่งราวกับกำลังรอฟังคำสั่งจากคนหนึ่งคน แม่ขยับปากช้าๆ เธอพูดเพียงคำเดียว เสียงเรียบ แต่หนักพอที่จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปพร้อมกัน แม่เอ่ยคำที่เต็มไปด้วยน้ำหนัก คำที่เหมือนฟ้าฟาดลงกลางอกทุกคน พอ เพียงเท่านั้น ผู้ชายที่ทำร้ายหญิงท้องหยุดทันที ใบหน้าของเขาแข็งค้าง ดวงตากวาดมองไปรอบตัวอย่างสับสน เหมือนมีคนดึงลมหายใจของเขาไป ชูยืนตัวสั่น เธอไม่กล้ามองแม่แม้เพียงเสี้ยววินาที เหมือนสายตาของแม่สามารถเผาใจเธอให้ไม่ได้ ชายแปลกหน้าคลายเชือกเส้นสุดท้าย หญิงท้องทรุดนั่งลงกับพื้น มือของเธอกุมท้องไว้แน่น เธอหอบหายใจเหมือนเพิ่งกลับมาจากขุมนรก แม่เดินเข้าไปช้าๆ ฝุ่นทรายลอยขึ้นตามจังหวะก้าวของเธอ เธอไม่พูดอะไร เพราะทุกคำไม่จำเป็นอีกแล้ว ผู้ชายที่เคยยิ้มอย่างเลือดเย็นค่อยๆถอยหลัง เขาหันไปมองชู้ที่ยืนตัวแข็งทื่อ ทั้งสองไม่กล้าแม้แต่จะขยับ ชายแปลกหน้าลุกขึ้นยืนและหันไปหาผู้ชาย เขาไม่ต้องพูดคำใด เพราะแววตาของเขาบอกชัดว่าเขาเห็นทุกอย่าง เสียงลมเริ่มพัดอีกครั้ง คราวนี้อ่อนโยน เหมือนพยายามปลอบประโลมหญิงท้อง ความเจ็บปวดที่ฝังอยู่ในใจค่อยๆคลายตัว แม่ยื่นมือไปหาเธอ หญิงท้องเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลลงข้างแก้ม เธอจับมือของแม่แน่น มือของทั้งคู่กุมกันไว้ แน่นพอจะส่งความอุ่นที่ซ่อนอยู่ ความเงียบระหว่างพวกเธอคือคำที่มากกว่าพูดออกมาได้ ชายแปลกหน้าหันมามองแม่ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหมาย ความหมายที่ทั้งสองเคยรู้ดีว่าไม่มีวันหายไป ผู้ชายที่มัดหญิงท้องพยายามพูด เสียงของเขาเบาและสั่น ประโยคแรกที่เขากลั้นใจพูดออกมา คือสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินจากปากเขา ใจเย็นก่อน เขาพูดเพียงเท่านั้น ชายแปลกหน้าหยุดก้าว หันมามองเขาช้าๆลมหายใจของผู้ชายหนักเหมือนถูกกดไว้ด้วยหิน แม่มองทุกอย่างด้วยสายตาที่นิ่ง ไม่มีความลังเล ไม่มีความกลัว เธอดึงลูกสาวให้ลุกขึ้น หญิงท้องพยุงตัวอย่างยากลำบาก มือที่จับของแม่ไม่ยอมปล่อย ชายแปลกหน้าหันไปมองผู้ชายอีกครั้ง ก้าวเท้าไปข้างหน้า แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไร เสียงกรอบแกรบแผ่วเบาดังมาจากต้นไม้ด้านหลัง เสียงที่เหมือนมีบางอย่างกำลังจะเผยตัวออกมา ทุกคนหันไปพร้อมกัน เสียงนั้นดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม และไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร หรือกำลังจะนำพาอะไรเข้ามาใกล้ทุกคนในทุ่งแห่งนี้เสียงนั้นดังแทรกเข้ามาในความเงียบ เหมือนเศษไม้หักทีละชิ้น เหมือนมีคนยืนอยู่หลังเงาต้นไม้ แม่หันไปมองทันที ชายแปลกหน้าขยับตัวเล็กน้อย ผู้ชายที่ทำร้ายหญิงท้องมองไปด้วยสายตาหวาดกลัว ชูยืนเกาะแขนเขาแน่นขึ้นกว่าเดิม เงาลึกลับเริ่มเคลื่อนไหว กิ่งไม้สั่นไหวเหมือนถูกบางอย่างผลักผ่าน หญิงท้องมองด้วยสายตาไม่เชื่อสิ่งที่เห็น เธอจับมือแม่แน่นขึ้น ลมรอบตัวเงียบลงอีกครั้ง ราวกับต้นไม้หยุดหายใจ ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ยังคงยืนนิ่ง แต่บรรยากาศกลับหนักและกดดันขึ้นทุกขณะ แม่มองไปยังเงานั้น ความคุ้นเคยบางอย่างแล่นเข้ามาในใจ เธอเห็นรูปร่างคล้ายคน กำลังก้าวออกมาช้าๆชายแปลกหน้าหรี่ตา เขาเฝ้าดูด้วยท่าทางระแวดระวัง มือกำเป็นกำปั้นแน่น แต่เขายังไม่ขยับ ผู้ชายที่มัดหญิงท้องกลืนน้ำลาย เขาขยับริมฝีปาก เหมือนกำลังพูดกับตัวเอง ว่าไม่น่าจะมีใครมาได้ไกลถึงที่นี่ ร่างที่อยู่หลังต้นไม้ค่อยๆเดินออกมา ทุกก้าวทำให้พื้นดินสั่นเบาๆหญิงท้องรู้สึกถึงแรงดันอากาศรอบตัว ลมหายใจของเธอสั่นแต่เธอไม่อาจละสายตา เมื่อเงานั้นก้าวออกมาใต้แสงแดด แม่รู้ทันทีว่าเป็นใคร ชายวัยกลางคนในชุดเก่า ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยล้าและฝุ่น แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือ สายตาของเขาไม่มองหญิงท้อง ไม่มองแม่ ไม่แม้แต่จะมองชายแปลกหน้า เขามองตรงไปยังผู้ชายที่เคยหัวเราะใส่เธอ ราวกับรู้จักเขามานาน ราวกับมีบางอย่างเชื่อมกันอยู่ในอดีต ผู้ชายคนนั้นผงะไปหนึ่งก้าว เขาพูดเสียงแหบ ว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ แม่จับลูกสาวโอบไว้ข้างตัว ชายแปลกหน้าเตรียมพร้อมขยับ ชู้มองไปมาระหว่างทุกคน ความสับสนและความกลัวปะปนกัน ชายจากเงาต้นไม้เดินเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาหนักและสม่ำเสมอ เขาหยุดยืนตรงหน้า ไม่พูดคำใดในตอนแรก แต่เมื่อเขาเอ่ยขึ้น เสียงของเขาชัดเจน ทุ้ม ช้า และหนัก เขาบอกเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้ทุกคนในทุ่งชะงัก แกทำแบบนี้กับเมียคนอื่นมาแล้วกี่ครั้ง ไม่มีใครตอบได้ทันที ความลับบางอย่างเริ่มเปิดเผย และไม่มีใครรู้ว่าคำถามนั้น คือจุดเริ่มต้นของความจริงทั้งหมดที่จะตามมา ผู้ชายที่ถูกถามตัวแข็งทื่อ เขามองชายที่เพิ่งเดินออกมาจากเงาต้นไม้ด้วยสายตาตื่นตระหนก ริมฝีปากของเขาสั่นเหมือนอยากปฏิเสธ แต่คำพูดติดค้างอยู่ในลำคอ ชู้มองหน้าผู้ชายข้างตัวอย่างไม่เชื่อ ความจริงบางอย่างเริ่มเผยออกมาในสายตาเธอ เหมือนเธอเพิ่งตื่นจากความฝันที่หลอกตัวเองมาตลอด ชายจากเงาต้นไม้ก้าวเข้าใกล้อีกหนึ่งก้าว ฝุ่นบนพื้นลอยขึ้นตามปลายรองเท้า แววตาของเขาไม่สั่นไหว เต็มไปด้วยความแน่วแน่และเจ็บปวดเก่าแก่ ผู้ชายที่เคยหัวเราะต่อหน้าหญิงท้องเริ่มร้องเสียงแผ่ว ไม่ใช่เสียงอธิบาย แต่เป็นเสียงที่ออกมาจากความกลัวล้วนๆ ลมหายใจของเขาติดขัดเหมือนกำลังจมอยู่ในความผิดที่เคยก่อ แม่จ้องเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยสีหน้าที่นิ่ง เธอมองชายที่มาจากเงาต้นไม้อย่างคุ้นเคย เหมือนเคยเห็นเขามาก่อนในวันที่เลวร้ายกว่าวันนี้ ชายแปลกหน้าค่อยๆยืนขวางด้านหน้าหญิงท้องและแม่ เหมือนเป็นสัญชาตญาณปกป้อง ท่าทางของเขาสงบแต่ฝังความเดือดร้อนบางอย่างไว้ข้างใน สายลมพัดเบาๆผ่านทุ่งหญ้า ท้องฟ้าสว่างแต่กลับมืดมนในความรู้สึก ความเงียบหนักจนแทบได้ยินเสียงหัวใจของทุกคน ชายจากเงาต้นไม้พูดต่อ เสียงของเขาหนักและชัดทุกพยางค์ ฉันรู้จักคนที่แกทำร้าย ไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนี้ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางทุ่ง ชู้เผลอปล่อยมือจากชายที่เธอเคยยึดมั่น เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ผู้ชายคนนั้นส่ายหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน เขาพูดเสียงสั่นว่าไม่เคยทำอะไรแบบนั้น แต่คำพูดนั้นไม่มีน้ำหนักอีกต่อไปแล้ว ชายจากเงาต้นไม้หยุดอยู่ตรงหน้าเขา ระยะห่างเพียงคืบเดียว เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของผู้ชาย มีหลายคนเจ็บเพราะแก หลายคนที่ไม่มีใครช่วยทัน และวันนี้แกคิดว่าจะทำอีกใช่ไหม ผู้ชายหันหน้าหนี เขามองไม่เห็นทางออก ความจริงที่เคยซ่อนเอาไว้เริ่มทลายทีละชั้น ลมเย็นพัดอีกครั้ง ทุ่งหญ้ารอบตัวส่งเสียงสั่นไหว เหมือนธรรมชาติกำลังฟังอยู่ ผู้ชายจากเงายกมือชี้ไปที่หญิงท้อง แล้วถามเสียงต่ำลง นี่คือผู้หญิงคนสุดท้ายที่แกคิดจะทำร้ายใช่ไหม ไม่มีใครตอบ แต่ในความเงียบ ความจริงกำลังใกล้เข้ามา และไม่มีใครหนีมันพ้นอีกต่อไปผู้ชายเงียบไปนาน สายตาของเขาละล้าลัง เขาพยายามจะปฏิเสธอีกครั้ง แต่เสียงที่ออกมามีเพียงลมหายใจที่สั่น ชูมองผู้ชายที่เธอเคยคิดว่าเป็นคนรัก ความจริงที่เริ่มชัดขึ้นทำให้หน้าของเธอซีด เธอถอยออกไปอีกก้าว เหมือนเพิ่งเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นครั้งแรก แม่จับมือหญิงท้องไว้แน่น เธอไม่พูดอะไร แต่แรงบีบของมือบอกว่าลูกไม่ได้อยู่ลำพัง ชายแปลกหน้ามองเหตุการณ์ตรงหน้า แววตาของเขามั่นคง ราวกับพร้อมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ชายจากเงาต้นไม้ค่อยๆลดมือที่ชี้ลง เขาหันกลับไปมองผู้ชายคนนั้นอีกครั้ง ใบหน้าของเขาเงียบสงบ แต่คำพูดของเขาทิ่มแทงเหมือนคมมีด แกเคยบอกว่าแค่จะสั่งสอน แต่คนที่เจ็บไม่เคยลืม ผู้ชายกัดฟันแน่น เขาถอยหลังเหมือนอยากจะหนี แต่ทุ่งโล่งกว้างไม่มีทางออกให้เขา ชูยืนกอดตัวเอง สายตาเริ่มเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความสำนึก เธอเห็นผู้หญิงท้องที่แทบล้มลงเมื่อครู่ เห็นแม่ที่ยืนอยู่เคียงข้าง และเห็นผู้ชายสองคนที่ยืนปกป้อง เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ว่าเธออยู่ข้างคนผิดมานานแค่ไหน ลมผ่านใบหญ้าอีกครั้ง เสียงมันขยับไปทั่วผืนดิน เหมือนธรรมชาติเองกำลังตัดสินใจบางอย่าง ชายจากเงาต้นไม้พูดต่อช้าๆ วันนี้ไม่ใช่วันที่แกจะเล่นอำนาจ วันนี้คือวันที่แกจะต้องฟังทุกอย่างที่เคยทำ ผู้ชายมองหน้าทุกคน ความมั่นใจที่เคยมีหายไปจนหมด เขาเหมือนคนที่ถูกไล่จนถึงทางตัน หญิงท้องค่อยๆตั้งหลัก เธอเงยหน้ามองผู้ชายที่เคยทรเยอ ลมหายใจยังหนัก แต่สายตาของเธอไม่หวาดกลัวเหมือนก่อน แม่ยกมือแตะไหล่ลูก เธอสบตาอย่างมั่นคง เหมือนบอกว่าเธอไม่ต้องเผชิญอะไรอีกคนเดียว เงาอีกเงาหนึ่งเคลื่อนผ่านพื้น ทุกคนมองไปทางเดียวกัน บางอย่างขยับอยู่ด้านหลังทุ่ง ไม่มีใครรู้ว่าเป็นคน หรือแค่ลมที่พัดแรงขึ้นมา แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกำลังมีใครอีกคนเข้ามาใกล้ ช้าช้า นิ่ง และหนักพอจะทำให้ลมหายใจของทุกคนหยุดลงชั่วขณะเสียงรถตำรวจดังเข้ามาใกล้จากปลายถนน แม่ของเธอเป็นคนแจ้งเบาะแสทั้งหมด เพราะเธอเห็นภาพในไลฟ์สดอย่างชัดเจน และไม่ยอมปล่อยให้ความเจ็บปวดนั้นเกิดขึ้นซ้ำอีก ตำรวจกรูเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชายคนนั้นตกใจจนทำอะไรไม่ถูก สายตาของชู้สาวเริ่มหวาดหวั่น เพราะพวกเขารู้ว่าเหตุการณ์นี้ควบคุมไม่ได้อีกต่อไป หญิงตั้งครรภ์ถูกช่วยคลายเชือก เธอถูกประคองขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ลมหายใจของเธอเริ่มกลับมาเป็นปกติ มือของแม่จับเธอไว้แน่น เสียงแม่พูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นและอบอุ่น ไม่มีใครสมควรถูกทำร้าย ลูกของเราอีกคนในท้องไม่ควรถูกพอไปด้วย ชายคนนั้นถูกจับกุมต่อหน้าทุกคน ภาพในไลฟ์สดกลับกลายเป็นหลักฐาน ความจริงที่เขาพยายามปิดบัง ถูกเปิดเผยต่อสายตาทั้งโลก เมื่อทุกอย่างสงบลง หญิงตั้งครรภ์มองท้องของตัวเอง เธอรู้สึกถึงการดิ้นเบาๆ เหมือนเด็กกำลังบอกเธอว่า เธอรอดแล้ว ลูกของเธอก็รอดแล้ว แม่กอดเธอไว้แน่น ท้องฟ้าเริ่มมีแสงสว่าง ลมอุ่นพัดผ่านใบหน้า และในที่สุด เธอก็ยืนขึ้นได้อีกครั้ง ในโลกที่เธอเลือกใหม่ ไม่ใช่โลกที่ใครทำร้ายเธอได้อีกต่อไป เธอกลับบ้านพร้อมกับครอบครัว พร้อมจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ และปล่อยอดีตที่เจ็บปวดให้ค่อยๆเลือนหายไป เรื่องราวจบลงด้วยความเข้มแข็ง และการเริ่มต้นที่งดงามของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ไม่ยอมให้ความรุนแรงปิดเส้นทางของชีวิต